สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับ ก็ มานำเสนอนะครับ เป็นตัว Toyota Altis นะครับ ตัวนี้เป็นตัวคันที่ก่อนรีวิวมาประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นะครับ คันนี้นะครับ ตอนนี้คือเล่มได้แล้วนะครับ เก็บงานสีให้แล้วเหลือแค่ลักยิ้มเล็กน้อยนิดหน่อยนะครับรถจะสวยแล้วพร้อมใช้งานนะครับ เล่มชุดโอนพร้อมแล้วนะครับ ก็คันนี้เป็น Toyota Altis ปี 2010 นะครับ เป็นตัว 1.8 ตัว G top นะครับตัวนี้ได้ดิสเบรก4ล้อแล้วก็ airbag คู่ระบบเบรกเป็น ABS นะครับ พาดูรอบรถนะครับ ว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวรถเดิมบางนะครับ เคยเก็บสีพวกกันชนหน้าฝากระโปรงนะครับ เคยเก็บมาแล้วนะครับ พวกนี้บางๆนะครับ เดิมๆนะครับ ดูภายในนะครับ ภายในก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ทั้ง4บานเลยนะครับ เบาะเป็นหนังแท้จากโรงงานนะครับ มีแตกร้าวเป็นเรื่องธรรมดาของหนังนะครับ นี่ครับเล่มชุดโอนมาแล้วนะครับ เป็นรถ สองมือนะครับคันนี้นะครับสองเจ้าของนะครับ เป็น1เครื่อง 1.8 นะ1,800นะครับ ที่เรียกว่า1,800นะครับ ก็เป็นตัว G เลยนะครับ ก็ไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถคันนี้ไม่ใช่แท็กซี่นะครับ แท็กซี่เขาไม่ขายราคานี้เขาขายถูกกว่านี้นะครับ พวกนี้เป็นรถบ้าน 100% นะครับ เป็นรถตีเทิร์นโชว์รูมของ Toyota นะครับคันนี้ก็ นะครับรถใหม่เขาลูกค้าออกรถใหม่นะครับ แล้วก็ขายรถคันนี้นะครับ นี่ครับ airbag นะครับ กับคนขับลูกหนึ่งนะครับ คันนี้ไมล์วิ่งอยู่แค่ 170,000 กว่าโลนะครับ วิ่งไม่เยอะ การใช้งานพวกนี้ใช้ยาวมากนะครับ เคยเห็นแท็กซี่วิ่งจน 600,000 700,000 ถึงล้านโลก็มีนะครับ แต่คันนี้ไม่ใช่แท็กซี่นะครับ คันนี้เป็นรถบ้าน 100% นะครับ ดูทุกอย่างสภาพยังสวยงามนะครับ ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ เกาะหัวเกียร์นะครับ เป็นหนังแท้นะครับพวงมาลัยเป็นหนังแท้นะครับ เป็นเดิมๆนะครับคันนี้นะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอน ไม่จมน้ำไม่เคยติดแก๊สนะครับ มีเม็ดอาร์คไล่ดูได้เลยนะครับ เดิมๆนะครับ เป็นคันเก่าที่ผมเคยรีวิวนะครับ แต่ตอนนั้นเล่มยังไม่มานะครับ แล้วก็ยังไม่ได้เก็บงานสีนะครับ พวกสเกิร์ตนะครับ พวกนี้เก็บมาแล้วนะครับ สเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังนะครับ แถวนี้เก็บแล้วนะครับ ที่เคยมีรอยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้มีรอยก็เก็บแล้วนะครับ เก็บ แล้วนะครับ ดูฝั่ง ด้านผู้โดยสารนะครับ สภาพหนังสมบูรณ์แบบนะครับ ไม่แตกไม่แตกร้าวบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่ขาดนะครับ หลังคาสะอาดสะอ้านนะครับ น่าใช้นะเป็นรถน่าใช้ท่านใดเอาไปใช้นะครับ จะติดใจเลยนะครับสำหรับ Toyota Altis ช่วงล่างเขาดีมากนะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงเลยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นอย่างเช่น Honda นะครับ ราคาต้องมี 200,000 ปลายนะครับ พวกนี้ก็แค่ ราคา 209,000 นะครับก็ได้ระบบเบรกเป็น ดิสเบรก4ล้อนะครับ ตัวนี้ก็เติมนะครับ20ได้91ได้นะครับ95ได้นะครับ ก็ ประหยัดมากนะครับผมที่ผมใช้อยู่เพราะว่าให้แฟนใช้อยู่นะครับรับลูกประจำนะครับ ใช้ไปด้วยนะครับขายไปด้วยนะครับก็เราก็จะได้รู้ว่าสภาพรถเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าคันไม่ดีเราก็ไม่ได้ใช้ถ้ามันมีปัญหาตรงไหนจุดไหนบอดนะครับจุดไหนจุดนี้ต้องแก้ไขอันนั้นคือ เราจะได้รู้แล้วก็แก้ไขทันที่นะครับนะครับ ก็เป็นนี่เครื่อง 1.8 นะครับ Toyota Altis นะครับ ฝั่งนี้ก็บางเดิมนะครับฝั่งนี้เดิมๆบางๆเลย นะครับดูภายในฝั่งนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับสวยนะครับเป็นรถน่าใช้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็แวะมาชมได้นะครับรถ คันนี้เล่มมาแล้วนะครับเล่มชุดโอนมาแล้ว ดูเมดอาร์คนะครับเดิมๆนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับไม่จมน้ำไม่มีชนหนักนะครับ ฝั่งนี้ครับเม็ดอาร์คคนขับนะครับ นี่นะครับชัดเจนนะครับ ความมาพวกนี้ไม่อยู่นะครับถึงเราทำนะครับถึงอู่เขาทำมายังไงก็ไม่เนียนขนาดนี้นะครับ ตัวนี้ได้เป็นกุญแจรีโมท2ดอกนะครับจากโรงงานนะครับ ได้มาครบเลยนะครับ ก็ เป็นกระจกไฟฟ้าปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าได้นะครับมีไฟตัดหมอกนะครับ นี่ครับเป็นไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ airbag นะครับนี่ airbag แล้วก็ ไมล์วิ่ง 170,000 นะครับ 7,000 นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ วิ่งไม่เยอะไม่เยอะนะครับแค่นี้ ส่วนด้านหลังนะครับ พาชมนะครับ ว่ามีชนไหมนะครับ นี่ครับดูเม็ดดูน็อตนะครับไม่ขยับ นะครับเดิมๆเลยนะครับ นี่ไม่ขยับนะครับไม่ดาร์กเดิมๆซ้ายขวานะครับไม่มีชนแน่นอน นะครับ นี่ยางอะไรอยู่ครบนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับนี่ นะครับไม่เคยติดถังแก๊สแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านบนหรือด้านล่างนะครับไม่เคยเจาะนะครับ เดิมๆนะครับ ไม่เจาะนะครับ ดูในส่วนห้องเครื่องนะครับ คันนี้ยางดีนะครับยางดี4เส้นเลยนะครับ ภาษีนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจัดการต่อให้นะครับ ก็ได้เป็นเต็มเลยนะครับ65เลยนะครับกุมภา65นะครับ นะครับ แล้วก็ส่วนภายในห้องเครื่องนะครับพวกนี้เดิมๆนะครับ เดิมๆซีลเดิมนะครับแต่ว่าฝากระโปรงนะครับจะมี รอยมานิดนึงนะครับน่าจะแตะมาประมาณนี้นะครับแต่ไม่ลึกนะครับนี่ครับถึงแค่นี้นะครับ ถ้าถึงประมาณนี้นะครับต้องเข้าลึกถึงนี่เลยนะครับอันนี้เม็ดอาร์คเดิมนะครับเป็นฝาแท้โรงงานอยู่นะครับ แต่ว่ามีนะครับลูกค้าเคยทำมานี่ครับ นี่ครับดูซีลจะไม่ค่อยตรงนะครับ น่าจะเข้ามาประมาณนี้นะครับแล้วก็เคาะนะครับแต่ไม่มีชนหนักไม่ถึงเครื่องนะครับไม่ถึงคานหน้านะครับ แค่ จุดนี้นะครับแค่กันชนนะครับ เป็นระบบเบรก ABS นะครับ นี่ครับเดิมๆเลยนะครับซุ้มซอกเดิมพวกนี้ไม่ถึงแน่นอนนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับพวกนี้นะครับ เป็น VTI นะครับเครื่องยนต์ VTI นะครับก็วิ่งดีนะครับประหยัดน้ำมันนะครับ แรงอัดดีนะครับไม่มีปัญหานะครับ ส่วนระบบน้ำนะครับ นี้ผมก็วิ่งมาอยู่ประมาณ 4-5 กิโลนะครับ รอแอร์ทำงานนะครับพัดลมช่วยทำงาน นะครับ ระบบน้ำไม่มีปัญหานะครับขาดแค่น้ำยาเดี๋ยวผมเติมนะครับตอนนี้ ก็ระบบความร้อนทุกอย่างปกตินะครับ เพราะว่าจริงๆผมให้แฟนใช้อยู่นะครับก็ใช้เองด้วยซื้อรถ วิ่งไปซื้อรถวิ่งไปดูรถนะครับก็ใช้คันนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมพาลองขับนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ พาขับได้เลยนะครับ แอร์ทุกอย่างเย็นสบายนะครับแอร์เย็นนะครับ ขับดีมากแอร์เย็นมากนะครับคันนี้ ก็ได้ความปลอดภัยมาเป็นระบบเบรก ABS นะครับดิสเบรก4ล้อด้วยนะครับ ก็เบรกได้ในระยะที่สั้นลงนะครับ แล้วก็ ระบายความร้อนได้ดีนะครับ แล้วก็ได้ airbag คู่หน้ามานะครับ ได้ความปลอดภัยมาเยอะเลยนะครับ ตัวนี้ก็ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ปรับได้หมดนะครับใช้งานได้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้เปิดนะครับบางทีมันจะ มีเพลงแล้วก็ติดลิขสิทธิ์นะครับ นี่ครับช่วงล่างนิ่มนะครับ ไม่มีเสียงดังนะครับ เสียงเข้ามาในห้องโดยสารน้อยมากนะครับสำหรับ Toyota Altis นะครับมันเป็นรถรุ่นกลางๆนะครับ ขี่นุ่มนะครับเกียร์เปลี่ยน smooth นะครับ วัดรอบทุกอย่างนะครับใช้งานได้หมดวัดความร้อนระดับน้ำมันนะครับ วัดค่าการสิ้นเปลืองนะครับ trip A trip B ใช้งานได้หมดนะครับ ท่านใดได้ไปใช้คันนี้ก็คุ้มมากนะครับ ราคาไม่แพงนะครับไม่ใช่แท็กซี่นะครับเป็นรถบ้านนะครับ วิ่งประหยัดมากนะครับ ประหยัดการสิ้นเปลืองน่าจะเท่าๆกับ รุ่นน้องอย่าง Vios นะครับ ผมยังงงอยู่ว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ค่อยเปลืองสักเท่าไหร่นะครับ แต่การขับขี่ได้ความนิ่มนวลกว่านะครับ ทำความเร็วที่สูงกว่าแล้วก็คุมรถนะครับช่วงล่าง ช่วงล่างจะควบคุมได้ง่ายกว่าหนึบนะครับ นิ่มนะครับนี่ครับดูแป๊บเดียวก็ อันนี้เราวิ่งแบบปกตินะครับ แต่นิดนึงมาเลยนะครับ มาเร็วนะครับ คันนี้ผมเคยใช้ความเร็วอยู่ที่สูงสุดก็อยู่ประมาณ 180ถึง190 ยังสามารถคุมรถได้ง่ายนะครับ ก็ ขับดีมากนะครับ ถ้าวิ่งไม่ดีก็ไม่กล้าวิ่งความเร็วขนาดนี้นะครับ แล้วก็ดูเรื่องระบบความร้อนก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับ วิ่งทางไกลมาหลายหลายจังหวัดแล้วนะครับ ก็ ปกตินะครับ ความร้อนปกติเลย เครื่องยนต์ทำงานปกตินะครับ ท่านใดสนใจนะครับคันนี้ 29,000 บาท เล่มชุดโอนพร้อมแล้วนะครับ เก็บงานสีให้แล้วนะครับ ก็รถพร้อมๆใช้งานเลยนะครับ สนใจก็โทรมาได้เลยครับ เบอร์ 0982744279 นะครับ เบอร์ 0982744279 นะครับ ID Line ก็ 0944754441 นะครับ ID Line 0944754441 นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้โพสต์นะครับ แล้วก็ นะครับ สนใจนะครับ ลองขับก็มาได้เลย มาดูตัวจริงได้เลยครับ ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ห่างจากถนนมิตรภาพอยู่ประมาณ 3-4 กิโลนะครับ ถ้ามุ่งหน้ามาจากโคราชนะครับ ก็ ก่อนเข้าขอนแก่นนะครับ ก่อนเข้าขอนแก่นประมาณ 5-6-7 กิโลนะครับ ก็มีเลี้ยวขวามาทาง อำเภอโกสุมนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ มาประมาณ 3-4 กิโลนะครับ อยู่ขวามือนะครับ ถ้าท่านใดมาจากทางอุดรนะครับ ก็ ออกจาก เส้นมิตรภาพมา วิ่งผ่านเมืองมานะครับ ออกมาสัก 6-7 กิโลนะครับ ก็เลี้ยวซ้ายมาทางอำเภอโกสุม นะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ แล้วก็ ถ้าหากว่ามาจากทางร้อยเอ็ดยโสนะครับ วิ่งมาเลยครับ มาสารคามนะครับ วิ่งสารคามมาขอนแก่นนะครับ สารคามเข้าโกสุมแล้วก็ขอนแก่นนะครับ ก่อนถึงแยกท่าพระนะครับ ประมาณ 4 กิโลนะครับ อยู่ซ้ายมือ ก็จะประมาณนี้นะครับ พารีวิวประมาณนี้ก็ครั้งก่อนก็เคย พาวิ่งแล้วนะครับ ก็ ลองวิ่งดูครับ ลองกดคันเร่งดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ รอบเขามาเร็วนะครับ วิ่งดีนะครับ 0 ถึง 100ก็ทำได้ดีนะครับ นี่นะครับ อันนี้กดสุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เบรกอยู่แน่นอนนะครับ ควบคุมง่ายนะครับ ระบบเบรก ABS เป็นดิสเบรก4ล้อด้วยนะครับ นะครับท่านใดสนใจนะครับก็คันนี้ 29,000 บาทนะครับเล่มชุดโอนพร้อมสนใจมาดูรถมาลองขับได้เลยนะครับ มีรถก็ตีเทิร์นได้ครับขอให้เป็นรถเดิมนะครับไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำไม่ติดแก๊สนะครับ สนใจก็โทรมาได้เลยครับนะครับ ฝากนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ให้กับ วัฒนชัยเพื่อเป็นนะครับกำลังใจที่จะหารถดีๆมาให้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ